ดูใจใจเรามีความรู้สึกยังไง ใจเรามีความรู้สึกว่าเฉยๆไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนมันเฉยๆมันนิ่งๆนี่ไปจับความรู้สึกอย่างเงี้ย จับอย่างนี้ไปก่อนเขาเรียกว่าตอนแรกเราอาจจะแยกไม่ออกว่าเฮ้ยมันเป็นในหรือมันเป็นนอกแต่ไปจับอย่างนี้ไปก่อน เพราะว่าตัวใจจริงๆมันเป็นสภาวะที่ไม่มีตัวตนให้เราจับได้ มันเป็นนามธรรมใจมันเป็นนามธรรม มันจึงเข้าไปเห็นไม่ได้ แต่มันรู้สึกได้แต่รู้นี่ก็เป็นการรู้เป็นแค่ความรู้สึก เป็นแค่ความรู้สึกที่ยังไม่ชัดเจน เราก็ต้องดูความรู้สึกนี้ที่มันนิ่งๆมันเฉยๆมันโล่งว่างที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเป็นประจำว่าใจแท้ๆที่เป็นใจในอ่ะมันจะมีอยู่สี่ลักษณะคือลักษณะนิ่งๆลักษณะเฉยๆลักษณะโล่งๆว่างๆและลักษณะไม่มีอะไรเลย สี่ลักษณะใครจะ ดูแล้วเห็นลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่ในหนึ่งลักษณะเนี่ยในสี่ลักษณะเนี่ยหนึ่งภายในสี่ลักษณะเนี่ยเห็นอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเราก็พยายามเห็นบ่อยๆดูบ่อยๆทำความรู้สึกลักษณะให้เห็นในลักษณะแบบนี้บ่อยๆพอเราทำความรู้สึกเห็นในลักษณะแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆมันจะเด่นชัดเด่นชัด ถึงจุดหนึ่งมันจะแยกออกเลย แยกออกให้เห็นเลยว่ามันเป็นเอกเทศของมันต่างหาก เราจะรู้เดือทันทีว่าอ่ะนี่ถูกต้อง ดูแบบนี้ถูกต้อง เพราะมันแยกออกจากความคิดแยกออกจากความรู้สึกมันไม่ใช่ความรู้สึก ตอนแรกเราดูเหมือนเอาความรู้สึกไปดูแต่เวลาเห็นจริงๆมันแยกกันจริงมันไม่ใช่ความรู้สึกใจในไม่ใช่ความรู้สึก ความรู้สึกมันเป็นอาการ ความรู้สึกภาษาพระเรียกว่าเวทนา ความรู้ภาษาพระเรียกว่าวิญญาณ นะ ความสามารถรู้ว่าไอ้นี้คืออันนี้เขาเรียกว่าสัญญา ความปรุงแต่งได้ ตรึกนึกได้เขาเรียกว่าสังขาร นี่มันเป็นแค่อาการ นั่นแหละใหม่ๆผมจึงบอกว่าให้เอาความรู้สึกไปดูความรู้สึกว่าตอนนี้ ดูใจใจเรามีความรู้สึกยังไงนิ่งเฉยถ้ามันนิ่งก็ต้องยอมรับว่านิ่งแล้วพยายามดูจนมันเด่นชัดจนมันแยกออก ตราบใดที่ยังไม่แยกมันยังฟันธงไม่ได้ แต่ว่าเราดูถูกจุดแล้ว ถ้าเห็นใจนิ่งใจเฉยใจโล่งบ้างเนี่ยดูถูกจุดแล้ว นั่นแหละเพียงแต่คนมันรักษาการเห็นตรงนี้ไม่ได้ไง มันขี้เกียจเห็นบ่อยๆไง มันจะมีสิ่งอื่นที่ทำให้เราไปเขวตามมัน ตาเราเนี่ยมันเราเคยชินต่อตาเห็นอะเวลาตามันเห็นมันไม่ยอมกลับมาดูใจมันกลับไปมองในสิ่งที่เห็นอย่างเดียวเลย หูได้ยินมันไม่เคย วกมาดูใจแต่มันไปสนใจกับสิ่งที่ได้ยินอย่างเดียว พวกตาพวกหูพวกอะไรต่างๆเขาเรียกว่าอายตนะพวกนี้มันจึงเป็นตัวล่อ ให้ใจเราออกนอกเขาเรียกว่าส่งจิตออกนอกตลอดไม่เคยส่งจิตเข้าใน หลวงปู่ดูลท่านสอนเป็นประจำว่าอย่าส่งจิตออกนอกนี่นะท่านสอนเนี่ยถ้าส่งจิตออกนอกเป็นเครื่องมือกิเลสตลอด เราจะไม่สามารถพัฒนาจิตได้แต่ถ้าส่งจิตเข้าในเราต้องในจริงๆที่เราเห็นนะในที่นิ่งในที่เฉยในที่โล่งว่าง เห็นพวกนี้มันจะสามารถพัฒนาได้ นั่นแหละ สามารถพัฒนาถึงจุดได้ แต่ต้องดูกันเห็นแล้วดูเป็นระยะระยะดูทำดูเป็นประจำ จนมันขาดออกจากกันเลยเราจะรู้ว่า ไอ้ตัวในจริงๆอ่ะ ในแท้ๆมันมีอยู่ มันเป็นในที่ไม่เกี่ยวกับอะไรผมจึงบอกว่าตัวในแท้ๆตัวจิตในแท้ๆมันไม่สูงไม่ต่ำไม่ดำไม่ขาวไม่ไปหน้าไม่ไปหลังไม่ไปซ้ายไม่ไปขวามันเป็นสภาพ ที่รู้แล้วเสมอหลืม ไอ้รู้เสมอหลืมนะมันคือรู้นิ่งนะรู้เสมอหลืมคือรู้เฉยๆรู้เสมอหลืมคือรู้ว่าโล่งๆว่างๆแต่อาการที่เราเห็นว่านิ่งว่าเฉยว่าโล่งว่างมันเป็นความรู้สึกเข้าไปสัมผัส ไปสัมผัสรู้แต่สัมผัสจริงๆพอสัมผัสรู้จริงๆรู้ที่เข้าไปรู้จริงๆถ้ามันเป็นปัจจุบันจริงๆมันจะไม่มีการตีค่าเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราเห็นว่านิ่งว่าเฉยว่าโล่งว่างมันคือสภาวะที่ ไร้ค่ามันไม่ใช่นิ่งไม่ใช่เฉยไม่ใช่โล่งไม่ใช่ว่าง มันไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร มันจึงเป็นรู้เฉยๆเลยแล้วก็ เป็นรู้ที่รู้รู้ที่จบรู้เลย เนี่ยมันจะเห็นอย่างนี้เลย สักวันหนึ่งมันจะเป็นแต่ว่าวันนี้มันไม่เป็นแต่วันนี้เราเห็นนิ่งเห็นเฉยเราก็รู้ตามที่เราเห็นไปก่อน จับเขาเขาเรียกว่าภาษาครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าจับเขาตรงนี้ไปก่อน จับเขาไปก่อนจนกว่ามันจะแยกจนกว่าจะเกิดนามรูปปริเฉทญาณเกิดสภาวะแยกส่วน พอเกิดสภาวะแยกส่วนได้ตอนนั้นแหละจะเห็นความจริงมันจะเริ่มเห็นทางแล้ว เอาถูกต้องแล้วทางเนี้ยถูกต้องแล้ว แต่ถ้าแยกอย่างนี้ไม่ได้นะมันจะหาอยู่มันยังค่ำแหละ ผมเคยปฏิบัติมาผม ถามว่าผมเห็นอย่างเงี้ยไหมไม่เห็นนะ ผมกลับไปหาผมไปหาผมไปคิดมากนะเวลาปฏิบัติไปคิดเกินไปคิดมากไปคิดเกินไปปรุงแต่งเกิน มันก็เลยหาสภาพทั้งที่ความนิ่งก็มีอยู่ ความเฉยก็มีอยู่ความโล่งว่างมีอยู่กับทุกคนหมดเลยแต่ทำไมเราดูข้ามไปหมดเลยเวลาเราดูข้ามเราไม่เคยโฟกัสตรงเนี้ยไม่เคย จับจุดตรงนี้ให้มันถูกและไม่เคยตั้งหลักปักฐานที่ตรงนี้ เมื่อเราจับจุดตรงนี้ไม่ได้ไม่ปักหลักปักฐานที่ตรงนี้มันจึงคลาดเคลื่อนจากตรงนี้ตลอดเลย ทีนี้พอเจ้าของจับจุดได้ปักหลักตรงนี้โอ้โหปรากฏชัดเลยแยกส่วนให้เห็นโอ้โห สุดยอดเลย เราจึงรู้ว่าหนทางนี้ถูกต้องที่สุดเราลัดสั้นที่สุดตรงที่สุดแล้วเพราะมันไม่เกี่ยวกับอาการ ไม่เกี่ยวอาการจิตมันจะแยกให้เห็นเลยอาการจิตเป็นสภาวะที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับเป็นปกติทำงานตามเหตุแต่ว่าตัวจิตจริงๆตัวจิตจริงๆไม่เกิดไม่ดับ ตัวจิตไม่เกิดไม่ดับเหมือนกับจิตที่เวียนว่ายตายเกิดอ่ะ พอเราตายออกจากร่างจิตมันไม่ตายนะมันจะไปเกิดอยู่ในอภิธรรมเขาบอกว่าจิตเกิดดับไม่ใช่ตัวจิตจริงๆไม่เกิดไม่ดับ ตัวที่เกิดดับที่เขาเรียกว่าจิตมันเป็นจิตนอกแต่ที่เรียกเขาพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าจิตเกิดดับก็คือพูด ชาวบ้านไม่เห็นจิตตัวในชาวบ้านจะเห็นจิตตัวนอก เขาจึงบอกว่าจิตของเขาเกิดดับได้เวลาพุทธเจ้าสอนชาวบ้านที่เห็นจิตเกิดดับพุทธเจ้าเลยสอนเรื่องจิตเกิดดับเพื่อจะได้ไม่ต้องสนใจกับสภาวะจิตเกิดดับให้สนใจแต่ข้างในให้เห็นตามความเป็นจริงไม่ยึดมั่นถือมั่นในสภาวะนั้นมันจิตสภาวะข้างในจะปรากฏออกมา ครูบาอาจารย์ท่านสอนบางครั้งท่านสอนท่านใช้ศัพท์ ที่คล้ายๆว่าระมัดระวังมากท่านสอนว่าจงดูผลภาวะแห่งจิตท่านไม่ได้สอนว่าให้ดูจิตใน แต่ท่านสอนว่าจงดูผลภาวะแห่งจิต ผลภาวะแห่งจิต มันดิ้นไม่ได้เลยผลมันคือผลจากจิตผลจากการที่เราดูจิตมันนิ่งอ่ะ ผลจากการที่เราดูจิตฝึกจิตพยายามตั้งจิตฝึกจิตประจำจิตเรามันนิ่งจิตเรามันเฉยจิตเรามันโล่งว่างแต่ผลตัวนี้เป็นผลที่เกิดยากถ้าฝึกไม่เป็นไม่เกิด ไอ้คนคนหนึ่งถ้าดูจิตเป็น ปั๊บเห็นจิตนิ่งตั้งแต่แรกแล้วดูแบบที่ผมว่าดูเป็นประจำดูบ่อยๆดูบ่อยๆเดี๋ยวมันจะถูกของมันเองมันอาจจะพยายามมันอาจจะมีสิทธิ์พลาดได้แต่พยายามดูบ่อยๆจับจุดเดี๋ยวถูกเอง เพราะความนิ่งความเฉยความโล่งว่างเป็นสิ่งที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมันมีอยู่เป็นปกติของมัน ไม่ได้สร้างขึ้นสักนิดเลย ของปลอมต่างหากคือสิ่งที่เราสร้าง สิ่งไหนที่เราสร้างขึ้นสิ่งนั้นคือของปลอม สิ่งไหนเราไม่ได้สร้างขึ้นมีอยู่เป็นปกติอยู่ภายในหัวใจเราสิ่งนั้นคือของจริง แต่เราต้องต่อยอดจากของจริงให้เจอแล้วเราอันดับแรกต้องเห็นก่อน พอเห็นแล้วต่อยอดให้เป็นถ้าต่อยอดไม่เป็นก็มีสิทธิ์หลงทางอีก มีสิทธิ์ผิดพลาดอีกต่อยอดให้เป็น พอต่อยอดเป็นปั๊บมันก็จะถูกทางไปเรื่อยแล้วก็จะถึงจุดมุ่งหมายคือนิพพาน ไม่ยาก นั่นแหละมันจึงสำคัญมากการที่ผมสอนให้ดูจิตนอกจิตในให้เน้นที่ดูจิตในมันจึงเป็นการสอนที่ใครใครอาจจะไม่เคยได้ยินก็ได้ เพราะผมบัญญัติศัพท์ว่าจิตนอกจิตในนี่เป็นบัญญัติศัพท์ผมเอง เพราะผมให้ดูตัวในให้ดูตัวนี้ถ้าผมจะพูดตามครูบาอาจารย์ก็ได้อย่าไปสนใจอาการดูผลเพราะว่าจิตผมจะพูดก็ได้ แต่จะเข้าใจไหมล่ะ บางครั้งก็เข้าใจก็งงๆอยู่แต่ว่าถ้าบอกว่าจิตนอกจิตในมันเหมือนจะเข้าใจมากกว่าผมก็เลยสอนอย่างนี้ไง สอนดูตัวข้างใน แต่พอเราดูจริงๆดูตัวข้างในเฮ้ย เข้าจริงๆโอ้ยจิตในมันจริงๆแล้วไอ้จิตในจริงๆมันก็ไม่ใช่จิต นั่นแหละมันก็ไม่ใช่จิตมันเป็นผลแห่งจิต มันเป็นผลแห่งจิตอยู่ภายในซึ่งผลนี้มันไม่ใช่ผลที่นิ่งผลที่เฉยผลที่ว่างคำว่านิ่งว่าเฉยที่ว่างมันเป็นคำปรุงแต่ง เป็นคำสมมุติ ลงไปในสภาวะนั้นเพื่อจะได้เอามาพูดกันให้รู้เรื่องนี้เฉยแต่เวลาเราเข้าไปเรียนรู้ไปดูในสภาวะนั้นมันพูดไปได้มันเป็นสภาวะที่เป็นอากถีอากถังแต่เราจะเข้าใจในสภาวะที่พูดไม่ออกได้ไหม ใส่สมมุติไปได้เราไม่เข้าใจเราก็ต้องใส่สมมุติไปก่อน แต่เมื่อไหร่เข้าใจเรามันจะลบสมมุติทั้งหมดเลยเราจะรู้ในสภาวะที่ลบสมมุติไหมไม่รู้นะพอไม่รู้อีกก็ติดหงักอยู่ตรงนี้ ปฏิบัติไปแล้วรู้แจ้งเข้าไปเรื่อยแล้วเราจะรู้จักว่าโอ้ ผมจึงพูดเป็นประจำว่า ใจของเรามันพร้อมวิมุตติใจของเรามันพร้อมหลุดพ้น แต่เราไม่เคยเข้าใจเลยเห็นไหม เรามัวแต่จะจัดการจะทำไงพอจะดูก็อยากจะดูอยากจะดูอยากจะดู พอดูไม่ชัดก็อยากจะชัดอยากจะชัดทำไมมันไม่มีใครที่บอกว่าดูเห็นแล้วฟันธงเลยเฮ้ย ยากมากที่มีคนพวกนี้เป็นพวกที่ปัญญา ที่ดูแล้วฟันธงเลยพวกปัญญาจริงๆพวกคล้ายๆว่าดอกบัว ตูมแล้วรอพระแสงพระอาทิตย์ต้อง บัวที่อยู่เหนือน้ำพอพระอาทิตย์ต้องลงมาก็บาน พวกนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ว่าคนประเภทดอกบัวตูมที่อยู่เหนือน้ำแล้วบานพร้อมบานเนี่ยมันหายาก แต่จะมีคนตูมเนี่ยเยอะเยอะตูมแบบคล้ายๆว่าโผล่ครึ่งอยู่ครึ่งน้ำนะใช่ไหม อยู่พ้นออกมาครึ่งหนึ่งพ้นน้ำออกมาครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังจมอยู่ในน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง จะเป็นลักษณะอย่างเยอะอยู่อย่างนั้นพวกนี้จะต้องสอนแล้วสอนอีกสอนให้ดูสอนให้ทรงรักษาสอนให้มีแล้วมันจะพอวันไม่กี่วันก็โผล่ขึ้นยืดตัวเองขึ้นอยู่เหนือน้ำ แล้วก็พอพระอาทิตย์ต้องปั๊บมันก็บาน จิตใจของคนจะเป็นลักษณะแบบนี้ มีเยอะมากเลย เนี่ยแหละผมจึงบอกว่าใครที่ดูจิตแล้วเห็นจิตเลยบุคคลเช่นนี้คือบุคคลผู้โชคดี ดูจิตเลยเห็นจิตนิ่งจิตเฉยจิตโล่งว่างคือโชคดี อย่างนั้นเมื่อคุณโชคดีแล้วจงต่อยอดในความโชคดีนั้น เวลาดูจิตอย่าไปดูอะไรมากอย่าไปเร่งรัดในการดูเพราะว่าถ้าเราพยายามจะดูบางครั้งอาจจะไม่เห็นก็ได้ แล้วต้องทำชิวๆดูแบบชิวๆใจสบายๆดูอย่าเร่งรัดอย่าอะไรนะ เพราะว่าถ้าเรา ไปดูแบบด้วยความเคร่งเครียดอะไรมากเนี่ยจะไม่เห็นความเคร่งเครียดจะเป็นตัวบัง ดูแบบชิวๆปล่อยมองดูนกมองดูกามองดูต้นไม้มองดูนั่นมองดูนี่ทำใจร้องเพลงไปบ้างเล็กแล้วก็ดูใจของเรา ครับแล้วก็เห็นเพราะมันมีอยู่แล้วเนาะ จิตนิ่งๆอ้าวเราจะรู้สึกได้เลยเฮ้ยตอนนี้ใจเรามันนิ่งเฮ้ย ฮะมันไม่วุ่นวายนี่หว่าในความนิ่งนั้นไม่มีความวุ่นวายเลยเฮ้ย ไม่ได้วุ่นวายตอนนี้ความวุ่นวายยังไม่มาเพราะเหตุให้วุ่นวายไม่มี ตอนนี้ความฟุ้งซ่านยังไม่มาเพราะเหตุให้ฟุ้งซ่านไม่มี ความวิตกกังวลก็ไม่มีเพราะไม่มีเหตุให้วิตกกังวล เมื่อใจไม่มีเหตุให้มีอะไรมาปิดบังได้แล้วความนิ่งก็ปรากฏชัดความเฉยก็ปรากฏชัดพอปรากฏอย่างเงี้ยเราก็อาศัยช่วงจังหวะนี้ในการดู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  ดูจนมันแยกออกจากกันพอแยกออกจากกันแล้วสิ่งเหล่านั้นถึงจะปรากฏขึ้นมันก็ไม่มีอุปสรรคต่อการถูกปิดบังอีก ไม่มี แยกออกโดยหลักธรรมชาติแล้ว นี่คือการปฏิบัติ นี่แหละ ใหม่ๆต้องทำแบบเนี้ย ถ้าทำได้สบายเลย ถ้าทำไม่ได้ยาก แต่ผมว่าง่ายผมว่าง่ายที่สุดแล้วเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ดูถ้าคุณเห็นจิตคุณเห็นจิตนิ่งๆเอาความรู้สึกเอาความรู้สึกคุณไปจับจิต ถ้าคุณเห็นจิตคุณนิ่งๆเฉยๆโล่งๆว่างคุณโชคดีแล้วนะ ปานถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วนั่นแหละเหลือแต่ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปขึ้น เอาเงินมาแค่นั้นแหละ อันนี้มันยังไม่ได้เงินเนาะมันถูกแล้วแต่มันยังไม่ได้เงิน เป็นลักษณะอย่างนั้น คุณก็พยายามดูบ่อยๆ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 จนมันเป็นปกติจนเห็นเป็นปกติหลับตาเห็นลืมตาเห็นยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเห็นหมด ต่อไปถ้าคุณเห็นเป็นปกติเลยคำว่าเจตนาจะเห็นแล้วไปแล้ว นอนกระดิกเท้าเป็นพระอริยเจ้าได้เลยยังไงก็ต้องบรรลุ ไม่บรรลุไม่ได้ต้องบรรลุมันมีกฎบังคับมันอยู่คุณ